พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 4 เรื่องความหมายของการคูณ สาระการเรียนรู้การบวกจำนวนเดียวกันหลายๆจำนวน สามารถเขียนแสดงได้ด้วยการคูณ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายของการคูณได้ 2. เขียนประโยคสัญลักษณ์ในรูปการบวกและการคูณได้ 3. รับผิดชอบต่อภาระงานที่ได้รับมอบหมาย เด็กๆ เตรียมแบบบันทึกคำตอบของกิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้เราจะมาคิดเลขเร็วชุดที่ 4 กันนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆมาตรวจสอบความถูกต้องของการบ้านกันเลยนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า 6 จากภาพนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ ว่ามีดอกกุหลาบนะคะ ทั้งหมดกี่ช่อ เรามานับช่อกุหลาบกันนะคะ 1 2 3 มีดอกกุหลาบนะคะ ทั้งหมด 3 ช่อด้วยกัน และมาดูว่าในแต่ละช่อนะคะ มีดอกกุหลาบกี่ดอกมาเริ่มนับเลยนะคะ 1 2 3 4 5 ดังนั้นมีกุหลาบ 3 ช่อ แต่ละช่อมีกุหลาบ 5 ดอก เขียนในรูปการบวกได้ดังนี้ 5 บวก 5 บวก 5 เท่ากับ 15 เขียนในรูปการคูณได้ดังนี้ 3 คูณ 5 เท่ากับ 15 การเขียนเส้นจำนวนแสดงผลคูณ 3 คูณ 5 ได้ดังนี้ 5 เป็นจำนวนในแต่ละกลุ่ม 3 เป็นจำนวนกลุ่ม เมื่อเขียนเส้นจำนวนแสดงผลคูณจะได้ 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม ดังนั้นจำนวนทั้งหมดคือ 15 เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ เด็กๆสังเกตภาพนะคะว่ามีทั้งหมดกี่กลุ่มมานับกันเลยนะคะ 1 2 3 มีของนะคะมีดอกไม้ทั้งหมด 3 กลุ่ม และแต่ในละกลุ่มมีดอกไม้กี่ดอกคะเรามาช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 ในแต่ละกลุ่มมีดอกไม้ 4 ดอก ซึ่งเขียนในรูปการบวกได้ดังนี้4บวก4บวก4เท่ากับ12และเขียนในรูปการคูณได้ดังนี้3คูณ4เท่ากับ12การเขียนเส้นจำนวนแสดงผลคูณ3คูณ4ได้ดังนี้4เป็นจำนวนในแต่ละกลุ่ม3เป็นจำนวนกลุ่มเมื่อเขียนเส้นจำนวนแสดงผลคูณจะได้1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่มดังนั้นจำนวนทั้งหมดคือ12เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ จากภาพนะคะมีแมลงเต่าทองด้วยกันนะคะกี่กลุ่มมาช่วยกันนับนะคะ1 2 3 4มีด้วยกัน4กลุ่มและในแต่ละกลุ่มมีแมลงเต่าทอง2ตัวดังนั้นเด็กๆมาเขียนในรูปการบวกได้ดังนี้นะคะ2บวก2บวก2บวก2เท่ากับ8และเขียนในรูปการคูณได้ดังนี้4คูณ2เท่ากับ8เขียนเส้นจำนวนแสดงผลคูณ4คูณ2ได้ดังนี้2เป็นจำนวนแต่ละกลุ่ม4เป็นจำนวนกลุ่มเมื่อเขียนเส้นจำนวนแสดงผลคูณจะได้1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่มดังนั้นจำนวนทั้งหมดคือ8เด็กๆมาเรียนรู้ข้อต่อไปกันนะคะ จากภาพนะคะเรามีตุ๊กตาหมีนะคะกันกี่กลุ่มมาช่วยกันนับเลยนะคะ1 2 3เรามีตุ๊กตาหมีด้วยกันทั้งหมด3กลุ่มและในแต่ละกลุ่มนะคะมาดูว่ามีตุ๊กตาหมีกี่ตัวมาช่วยกันนับนะคะ1 2 3 4 5ในแต่ละกลุ่มมีตุ๊กตาหมี5ตัวดังนั้นเขียนในรูปการบวกได้ดังนี้5บวก5บวก5เท่ากับ15และเขียนในรูปการคูณได้ดังนี้3คูณ5เท่ากับ15การเขียนเส้นจำนวนแสดงผลคูณ3คูณ5ได้ดังนี้5เป็นจำนวนในแต่ละกลุ่ม3เป็นจำนวนกลุ่ม เมื่อเขียนเส้นจำนวนแสดงผลคูณจะได้1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่มดังนั้นจำนวนทั้งหมดคือ15เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ จากภาพนะคะเด็กๆมาช่วยกันนับจำนวนขนมนะคะว่ามีด้วยกันทั้งหมดกี่กลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม และมาดูกันว่าในกลุ่มมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น มานับเลยนะคะ 1 2 3 4 ในกลุ่มมีขนม 4 ชิ้น ดังนั้นเขียนในรูปการบวกได้ดังนี้ 4 บวก 4 บวก 4 เท่ากับ 12 เขียนในรูปการคูณได้ดังนี้ 3 คูณ 4 เท่ากับ 12 การเขียนเส้นจำนวนแสดงผลคูณ 3 คูณ 4 ได้ดังนี้ 4 เป็นจำนวนในแต่ละกลุ่ม 3 เป็นจำนวนกลุ่ม เมื่อเขียนเส้นจำนวนแสดงผลคูณจะได้ 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม ดังนั้นจำนวนทั้งหมดคือ 12 เด็กๆมาดูตัวอย่างนะคะ การเขียนภาระงานลงในสมุดนะคะ เน้นย้ำนะคะ เขียนตัวเต็มบรรทัด เขียนให้สะอาดนะคะ บรรทัดแรกเขียนวันที่ เว้นบรรทัด ขีดเส้นใต้ เว้นบรรทัด เขียนโจทย์นะคะ และเมื่อนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆขีดเส้นใต้ของภาระงานทุกครั้งนะคะ และเขียนชื่อตัวเองชั้นเลขที่ การบ้านวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆทำข้อ 3 ใหญ่นะคะคำสั่งพิจารณาโจทย์ต่อไปนี้แล้วเขียนให้อยู่ในรูปการคูณ และเขียนแสดงผลคูณบนเส้นจำนวนตามตัวอย่างที่คุณครูนะคะ มีให้และให้เด็กๆนะคะทำข้อ 2 และข้อ 3 เมื่อทำภาระงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ่ายภาระงานส่งในห้องเรียนออนไลน์และพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีค่ะ